คนนี้คือใครคะ คนนี้คือสโนไวท์สโนไวท์รักแม่ใช่ไหมคะ แม่ก็รักหนู หนูมาให้ข้าวหมาจรแถววัดวัดยานใช่ไหมกับแม่ใช่ไหม ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งค่ะ เที่ยงคืนครึ่ง ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งสโนไวท์กับ Copper ก็ยังอยู่ในรถใช่ไหมลูก โอ้ ได้บุญกับแม่นะคะ โอ้ น่ารัก Copper อยู่ไหน Copper อยู่ไหนโอ้ยุยโอ้ยุย Copper อยู่โอ้ยุยไหนไหน Copper อยู่ไหน Copper อยู่ไหน Copper อยู่นี่อ่ะ Copper อยู่นี่อ่ะ Copper อยู่นี่อ่ะอ่ะรักแม่รักแม่อืมแม่รักแม่รัก ยังอยู่แถววัดยานอยู่เลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะคะ ยังอยู่แถววัดยานอยู่ได้บุญด้วยกันค่ะ สาธุค่ะ ยังไงก็ฝากช่อง Pat and Copper ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง TikTok หรือว่าทางอ่า YouTube ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แพทด้วยค่ะ แพท Copper แล้วก็สโนไวท์ก็ตระเวนให้เข้ามาแถววัดย่านนะคะอ่าแล้วก็ป้อนยากำจัดเห็บหมัดด้วยเนกาสเปกตาป้อนยาถ่ายพยาธิด้วย ถ้าตัวไหนป่วยก็จะมียาติดรถไว้ตลอดค่ะ มีทั้งยาใส่แผลยาอะไรสารพัดเลยอ่าทุกอย่างเลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปต่อแล้วค่ะ